สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Motorsportlives TV ครับ ในวันนี้ครับมาติดตามผลการ qualify และสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในวันเสาร์สำหรับการแข่งขันในสนามที่ สิบเอ็ด คาตาลันกรังปรีครับ ก็จะมาไล่เรียง grid start แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรอบ qualify แล้วครับ มาเริ่มต้นในรุ่น Moto ทู นี่คือก้องสมเกียรติจันทราครับ ใน Moto ทู สุดสัปดาห์นี้เป็นงานยากของก้องเลยครับ เพราะว่าสำหรับการซ้อมใน practice ที่ หนึ่ง สอง สาม นั้นยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ พอ combine practice ออกมาครับ นักแข่งรถชาวไทยเจ้าของหมายเลข สามสิบห้า ต้องไปในรอบ คิว หนึ่ง ครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าจากการทำงานแล้วก็การหา setting ในสนามที่ grip มันน้อยๆแบบนี้ครับ การบริหารยางหลังแล้วก็หาการยึดเกาะนั้นเป็นเรื่องยากมากๆ แต่อย่างไรก็ตามครับ ก้องเองก็สามารถที่จะยกระดับแล้วก็พัฒนาขึ้นมาได้ครับ ขณะที่ teammate อย่างไอโอกุระนั้นไปรอในรอบ คิว สอง แล้ว ทีนี้ไปดูครับสถานการณ์ในรอบ qualify ของ Moto ทู ครับ ใน Moto ทู ครับก็มีหลายคนที่เป็น big name ครับที่หลุดออกมาอยู่ในรอบ คิว หนึ่ง ครับ รวมถึงคนนี้อดีตจ่าฝูง โทนี่อาโบลิโน เจ้าของรถแข่งหมายเลข สิบสี่ ครับ นักแข่งชาวอิตาลี มีเซอร์โจกาเซียครับ ฟิลิปซาลาชนะครับ รวมไปถึงนักแข่งคนอื่นๆที่ถือว่าเป็น big name ใน Moto ทู แล้วครับ นั่นก็คือทางด้านของแบร์รี่บอลเตอร์สด้วย นี่ครับ โทนี่อาโบลิโนครับ อาโบลิโนเองครับ ก็ต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรแล้วครับในการปรับตัว แต่ก็ยังยกระดับไม่ได้สักทีครับ โบเบนชไนเดอร์ครับในช่วงแรกของ คิว หนึ่ง นี่เป็นเซอร์โจกาเซียครับ เซอร์โจกาเซียช่วงแรกนั้นขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งได้ครับ ขี่ตามก้องสมเกียรติอยู่ นี่ครับ ได้ slipstream ทำให้ขยับขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง แต่ก้องเองช่วงแรกๆโดน cancel lap time ไปครับ เสียจังหวะ อาโบลิโนต้องดิ้นรนพอสมควรแล้วครับ สำหรับการแข่งขันในสุดสัปดาห์นี้ที่เซอร์กิตเดบาร์เซโลนากาตาลุญญาครับ traffic มันเยอะจริงๆครับ รถเยอะมาก ทำให้การไล่ทำเวลาครับ ถ้าเกิดนักแข่งคันหน้าเสียจังหวะไปเนี่ย นักแข่งคันหลังที่ตามอยู่ก็มีโอกาสเสียได้เยอะเยอะเหมือนกันครับ ก้องสมเกียรติจันทราครับ ในช่วงผ่านครึ่งทางของ session ครับ เวลายังไม่มีเลยครับ แต่ช่วงนี้กดขึ้นมา ขี่ตามอยู่กับทางด้านของนักแข่งหลายคนเลยครับ มีกาเซียไล่ตามมาด้วย อิซันเกวาร่านะครับ แล้วผ่านรอบนี้ครับ ก้องทะยานขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่ง นี่ครับ ทำผลงานได้ดีครับ สำหรับรอบ คิว หนึ่ง ของก้องสมเกียรติจันทรา ฮิโรชิอาโอยาม่าครับหยิบปากกาขึ้นมาจดจดจด นี่ครับขณะที่โทนี่อาโบลิโน่นั้น สุดสัปดาห์นี้รู้สึกจะเป็นงานยากมากๆของเขาแล้วครับ ก้องสมเกียรติเองก็ต้องไปลุ้นกันต่อครับในรอบ คิว สอง ว่าจะเป็นยังไง พอผ่านรอบนี้มา อาโบลิโน่นั้นโดนเขี่ยลงไปครับ แล้วก็กลายเป็นก้องสมเกียรติทางครับผ่านเข้าไปสู่ คิว สอง ในอันดับที่หนึ่งครับ เหลือที่ สี่สิบสี่จุดเจ็ดเก้าเจ็ด มีเซอร์โจกาเซียอันดับสองครับฟิลิปซาลาชนักบิดเช็คอันดับสาม อันดับสี่เป็นแบร์รี่บอลเตอร์สครับ ที่หลุดออกไปครับโบเบนสไนเดอร์โทนี่โบลิโนเซนาอาเจสแล้วก็ลูคัสโลวิชเดนิฟอร์เจียอีกคนหนึ่งครับ นี่ครับในรอบ คิว สอง มีใครบ้างครับที่รออยู่นั้นมีเจคดิกสันแอรอนคานเนตครับไอโอกุระมาโกสลามิเรสครับอัลเบิร์ตอาเรนาส เชเลสติโนวีเอติเพโดคอสตานะครับรวมไปถึงทางด้านเฟมินดาเรเกมานูกอนซาเลสครับอลอนโซโลเปสแซมโลสเจเรมี่อโคบาครับโจโรเบิร์ตซอนตาฟานเดนคูเบิร์กครับ ผ่านเข้ามาจาก คิว หนึ่ง อีกสี่คนครับนำโดยก้องสมเกียรติจันทราเซอร์โจกาเซีย ฟิลิปซาลัชแล้วก็แบร์รี่บอลเตอร์ส อารอนคาเนตครับ คอมบายอยู่อันดับที่สอง อัลเบิร์ตอาเรนาสครับทำผลงานได้ดีในสุดสัปดาห์นี้ นี่เป็นเปโดคอสตาครับ ก็บีบหัวใจพอสมควรแล้วครับสำหรับรอบ คิว สอง เจคดิกสันเร็วจริงครับในสุดสัปดาห์นี้ ข้างๆเป็นเปโดคอสตา เอาแหลบออกมา มีการยืนยันมาแล้วนะครับว่าทางด้านของ อารอนคาเนตนั้นจะย้ายไปร่วมงานกับ Fantic Racing สำหรับ Moto ทู ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ หลังจากที่พร Racing นั้นตัดสินใจขายทีมให้กับค่ายอื่นไป เชเล่ครับชนะมาในสนามที่แล้วครับ ดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีครับชาวอิตาเลียน Fantic Racing นี่เป็นเปโดคอสตา ก้องสมเกียรติทาครับผ่านเข้ามาจาก คิว หนึ่ง ครับก็อาศัยจังหวะแล้วก็ความคุ้นเคยกับ สภาพ track นะครับ ที่ผ่าน คิว หนึ่ง มาก็ลงไปลุยต่อเลย เปโดคอสตาก็กดเวลาไม่ค่อยได้แล้วครับในสนามนี้ในช่วงแรกๆซาลัชขึ้นมานำก่อน เอาเดเกคนหนึ่งครับที่เร็วจริงขึ้นมาอันดับหนึ่งครับ ก้องสมเกียรติจันทรากดแถบแดงมาพร้อมกับมานูเอลกอนซาเลส เสียจังหวะใน sector สุดท้ายเล็กน้อย ขยับขึ้นไปอยู่อันดับที่เจ็ด นี่ครับจังหวะออกมา ไอโอคุระขึ้นมานำได้ครับในช่วงผ่านครึ่งทางครับก่อนที่จะเข้าไปทำ pit stop คือเข้าไป setting ใหม่ ออกมาแล้วโอคุระเองก็ขี่นำให้ก้องสมเกียรติจันทราครับในช่วง out lap เพื่อที่ทำเวลาใน run ที่สองนี่เป็นโจโรเบิร์ตครับ อารอนคาเนตครับ แล้วเวลาในช่วงท้ายครับ เปโดรคอสตานั้นโดน ยกเลิกเวลาต่อรอบไปครับ เพราะว่าเป็นหลุด track limit นี่ครับจังหวะนี้ที่โค้งแปด ของเปโดรคอสตา แต่ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรต่อเรื่องเวลาแล้วก็อันดับแล้วครับ คนที่ เร็วที่สุดก็คือคนนี้แหละครับ เจคดิกสันครับ เป็นจังหวะที่ เบียดกันอยู่กับเปโดรคอสตาครับ คว้า pole ไปครองครับ นาที สี่สิบสี่จุดศูนย์แปดเก้า ครับ ได้ใน run ที่สอง รอบที่เจ็ดครับ เจคดิกสัน ตามด้วยแอรอนคาร์เนต อันดับที่สามครับ อาโอกุระ นักแข่งรถชาวญี่ปุ่นครับ teammate ของก้องสมเกียรติจันทรา อันดับที่สี่เป็นมาริโอกอนซาเลสครับ ห้าอัลเบิร์ตอาเรนัส หกเฟมินอัลเดเก แล้วก็เจ็ดเป็นอลอนโซโลเปสครับ สองนักบิดที่ใช้เฟรมบอสคูโร อันดับที่แปดแล้วครับเป็นเซอร์โจกาเซีย ผ่านเข้ามาจาก คิว หนึ่ง ครับ เก้า เปโดรคอสตา อันดับที่สิบ บาร์รี่บอลเตอร์สครับ อันดับที่สิบเอ็ดแซมโลครับ สิบสอง ก้องสมเกียรติจันทรา ถือว่ายกระดับเวลาขึ้นมาได้ดีครับ ตามผู้นำอยู่แค่ ศูนย์จุดสาม วินาทีเศษๆเท่านั้นเอง ถือว่าไม่เยอะครับ สิบสาม เป็นซาลาสครับ สิบสี่ โจโรเบิร์ต สิบห้า เชเลสติโน วีเอตติ สิบหก เจเรมี่โคบ้าครับ อันดับที่สิบเจ็ด ฟันเดนคูเบิร์ก สิบแปด เป็นของมาคอส รามิเรสนะครับ แล้วก็ไล่ลงมานะครับ ตั้งแต่อันดับที่สิบเก้า ลงไปมีโบเบนชไนเดอร์ครับ ยี่สิบ โทนี่โบลิโน เหนื่อยหน่อยครับ พอเริ่มต้นขึ้นฤดูกาลหลังมา ผลงานยังไม่ค่อยเข้าเป้าเลยครับ โดนเปโดรคอสตานั้นฉีกหนีเรื่องคะแนนสะสมออกไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ครับ เป็นเซนาอาร์เจส แล้วก็ลูคัสทูโรวิชครับ ยี่สิบสาม เดนิสฟอร์เจีย ยี่สิบสี่ บอฮาโกเมส ยี่สิบห้า เป็นทางด้านของรอรี่สกินเนอร์ อันดับที่ ยี่สิบหก ครับ แมทเทราโต้ครับ ยี่สิบเจ็ด อัลเบโตเซรา ยี่สิบแปด เป็นของอิซันเกราครับ ยี่สิบเก้า โกตาโนซันเนะครับ แล้วก็อันดับที่ สามสิบ grid สุดท้ายเป็นของ เยเรลุยส์ครับ นักแข่งชาวสเปนครับ และนี่แหละครับ โฉมหน้าของเจ้าของ pole ก็ต้องมาลุ้นกันดูครับ ส่วนก้องสมเกียรติเองก็ถือว่าเป็นงานหนักพอสมควรในสุดสัปดาห์นี้แล้วครับ เรื่อง race pace เนี่ยครับ ปีที่แล้วก็เหนื่อยอยู่พอสมควรกว่าที่จะคว้าอันดับ สิบสอง มาได้ครับ จาก grid ที่ สิบเก้า แต่ปีนี้ได้ออกตัวจาก grid ที่ สิบสอง เบื้องต้นลุ้น top สิบ ก่อนครับ ที่เหลือไปว่ากันอีกทีในสนามว่าจะสามารถไต่ขึ้นไปอยู่ใน top ห้า หรือว่าลุ้นโพเดียมได้หรือไม่ สำหรับก้องสมเกียรติจันทราครับ เริ่มต้น สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีตรงครับ ถ่ายทอดสดในเวลาของประเทศไทย ทีนี้ไปดู grid start ในรุ่น MotoGP หน่อยครับ MotoGP ต้องมาตัดสินในช่วงท้ายเลยครับ เพราะว่าก่อนหน้าที่จะ กดเวลากันอย่างเต็มที่เนี่ย ฟรานเชสโก มัญญาเองก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็ทุบสถิติเวลาต่อรอบเดิมซึ่งทำไว้โดย อาเลส เอสปาการโร ในวันศุกร์ นี่ครับ ฟรานเชสโก มัญญาสร้างสถิติใหม่ที่นี่ครับ เซอร์กิตเดเบเซโลนากาตาลุญญาครับ นาที สามสิบแปดจุด หกสามเก้า ตามด้วยอเลเชสปาการโรครับห่างกันนิดเดียวครับ ศูนย์จุดหนึ่ง อันดับที่สามเป็นอภิเลียอีกคันหนึ่งครับจาก อาร์ เอ็น เอฟ มิเกลโอลิเวราครับผ่านเข้ามาจาก คิว หนึ่ง ครับฟอร์มเยี่ยมมาก อันดับที่สี่มาริกเบียเลสครับอภิเลียอีกคันหนึ่งครับอันดับที่ห้าฮอเกมาตินอันดับที่หกเป็นของโยฮันซักโก้ครับ อันดับที่เจ็ดอเล็กมาเกสแปดเป็นฟาบิโอดิจิอันนันโตนิโอนะครับอันดับที่เก้าแบรดบินเดอร์ เค ที เอ็ม ครับสอดแทรกตรงนี้อันดับที่สิบเป็นของมาโก้เบเซคีครับ สิบเอ็ดเอเนบัสเซนี่ครับสิบสองมาร์คมาเกสผ่านเข้าสู่ คิว สอง ได้ครับแต่ว่า race pace แล้วก็เรื่องของเวลาต่อรอบมันไม่ดีครับได้ออกตัวจาก grid ที่สิบสอง สิบสามเป็นของแจ็คมิลเลอร์ครับสิบสี่โพสปาการโรสิบห้าราอูเฟนันเดสครับสิบหกเป็นของฟรังโกโมเนลลี่สิบเจ็ดฟาบิโอควาตาราโรครับเหนื่อยครับยามาฮ่าในสุดสัปดาห์นี้เคยชนะมาแล้วที่นี่ถึงสามครั้งสำหรับฟาบิโอควาตาราโรครับปีที่แล้วก็เป็นผู้ชนะด้วย แต่สนามนี้ได้ออกตัวจาก grid ที่สิบเจ็ดครับแล้วตัวของเอเนบัสเซนี่ครับก็จะโดนปรับ grid start สาม grid การแข่งขันในรอบ main race นะครับจากการที่ไปขี่แล้วก็บานออกไปในโค้งแรกมีการขวางเพื่อนด้วยนะครับในการซ้อม กลุ่มหลังครับมีลูก้าเมนี่ครับ grid ที่สิบแปดครับสิบเก้าเป็นออกุสโตเฟนเดส แล้วก็สาม grid สุดท้ายเป็นของ Honda ทั้งหมดเลยครับ โจอันเมียทาคากินาคากามินะครับแล้วก็ทางด้านของอีเคเลโกนา นั่นคือ grid start ของ MotoGP ครับก็จะเริ่มต้นการแข่งขันครับ สิบเก้านาฬิกาตรงตามเวลาบ้านเรา ส่วนรุ่นเล็กครับ คนหนึ่งที่ทำผลงานได้ดีจริงๆครับขยับขึ้นมาจาก คิว หนึ่ง นั่นก็คือทางด้านของอีบันออโตล่า นาที สี่สิบแปดจุดสองศูนย์ห้า ครับเร็วมาก แล้วก็ตามด้วยเดนิสออนจูครับ อันดับที่สองอันดับที่สามโจเคลโซครับสนามนี้มันคล้ายๆกับที่ฟิลิปไอซ์แลนด์ตรงที่ ต้องใช้คันเร่งเนียนๆครับแล้วโจเคลโซก็ถนัดในลักษณะแบบนี้ด้วย อันดับที่สี่เจาเม่มาเซียครับนักแข่งเจ้าถิ่นอันดับห้าเป็นของมาโดเบอร์เตลลี่หกทัตสุกิซูซูกิครับ อันดับที่เจ็ดเป็นของ โฮเซ่อันโตนิโดรูดาครับอันดับที่แปดเป็นของเซฟานโนเนป้าเก้าไคโตะโทบะ อันดับที่สิบริคาร์โดรอสซี่ครับ สิบเอ็ดเดนิเอลโฮกาโดสิบสองเป็นดาบิดอลอนโซครับ อันดับที่ยี่สิบสามอายุมุซาซากิสิบสี่ไทโยฟรุสโตครับอันดับที่สิบห้าครับโรมาโนเฟนาติสิบหกซอนออกเดน สิบเจ็ดเป็นของฟิลิปโปฟาริโอลี่ครับ สิบแปดคอลินเฟเยอร์ครับ ซ้อมมาดีมากครับแต่พอ qualify โอ้โหผลงานไม่ดีเลยสิบเก้าเป็นดิโอโกเมล่าครับยี่สิบดาบิดซาบาดอร์ครับยี่สิบเอ็ดดาบิดบุญยอสยี่สิบสองเป็นเรลเซยามานากะ ยี่สิบสามมาโรอาจี้ครับนักแข่งชาวอินโดนีเซียยี่สิบสี่ชาเบียติกาสยี่สิบห้าเป็นดาบิดอมันซ่านะครับ ยี่สิบหกเป็นของลอนโซเฟลอนยี่สิบเจ็ดครับนักแข่งไทยกองเรกรบัวศรีลงแข่งขันด้วย wild card เป็นสนามที่สามครับก็ถือว่ายกระดับผลงานขึ้นมาเรื่อยๆ ยี่สิบแปด เป็นจอชวัตลีย์ครับ ยี่สิบเก้า นาคารัสโก แล้วก็ปิดท้ายอันดับที่ สามสิบ นักแข่งชาวมาเลเซียครับสยาลีฟุดดินอัสมาน นั่นก็คือ สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับในรอบ qualify สำหรับคาตาลันกลางปี ก็มาลุ้นกันดูครับ เริ่มต้นตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาตรงครับ กับการแข่งขันโมโนทรี เชียร์นักแข่งไทยนะครับกองธนกรบัวศรีจากนั้นในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีครับโมโนทูก้องสมเกียรติจันทรา และในรุ่นใหญ่ครับ Premier Class MotoGP ครับจะเริ่มต้นในเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงตามเวลาประเทศไทย ตอนนี้ต้องลาทุกท่านไปแล้วครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha อาร์ สิบห้า.